สวัสดีค่ะ โอไฮโอคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปกินเนื้อย่างเจงกิสข่านค่ะ แล้วเราก็จะไปศาลเจ้า Hikawa ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินเนื้อย่างเจงกิสข่านค่ะ และเราก็เดินทางโดยสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ จะค่อนข้างเงียบค่ะ ผู้คนจะน้อยกว่าบนดินนะคะ และบางครั้งนะคะ เขาก็จะมีป้ายโฆษณาเทศกาล อย่างเช่นป้ายนี้นะคะ จะเป็นเทศกาลของเดือน สิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ค่ะ และนี่ก็คือที่จอดรถจักรยานค่ะ และเราก็มาถึงสถานีปลายทางกันแล้วค่ะ ร้านที่เราจะไปทานวันนี้นะคะ จะเป็นร้านเนื้อย่างเจงกิสข่านเมกุรุอะไรจุกุค่ะ คงจะมีความสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรคือเนื้อย่างเจงกิสข่าน นั่นก็คือเนื้อแกะย่างนั่นเองค่ะ และสไตล์การย่างแบบเจงกิสข่านนะคะ ก็คือการจะใช้กระทะแบบโดม ซึ่งก็เหมือนหมูกระทะบ้านเรานั่นเองค่ะ แล้วด้านข้างนะคะก็จะใส่ผักสดนะคะ ผัดผักแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ เริ่มต้นก็เหมือนการกินหมูกระทะบ้านเราเลยนะคะ ก็คือเอามันหมูนะคะมาทารอบๆค่ะ กันเนื้อนะคะติดที่กระทะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาผักค่ะมาผัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาผักค่ะไปใส่ด้านข้างๆนะคะ แล้วก็จะใช้ไข่ค่ะเทลงไปค่ะ คิดว่าตัวไข่เองนะคะ น่าจะมีการปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าตอนทานนะคะ ตัวไข่กับผักเนี่ยก็มีรสชาติเรียบร้อยแล้วค่ะ พอผักเริ่มสุกนะคะ เราก็เอาไข่ที่เขาเตรียมให้ค่ะ นำมาราดนะคะ อารมณ์พอสุกแล้วเนี่ยก็เหมือนไข่เจียวใส่ผักค่ะ และใครที่ชอบรสชาติของความเผ็ดนะคะ เขาก็มีพริกป่นเหมือนบ้านเราด้วยค่ะ รวมๆแล้วรสชาติของร้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำจิ้มแล้วก็ผักที่ผสมไข่เนี่ย อร่อยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ จะชอบร้านหมูกระทะหรือว่าเนื้อกระทะที่เป็นแบบทรงโดมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าการย่างแบบกระทะทรงโดมแบบนี้นะคะ ตัวเนื้อเองจะไม่ค่อยไหม้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบตะแกรงที่ติดใกล้กับที่ย่างหรือติดกับถ่านนะคะ แบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เนื้อจะไหม้และก็ดำค่ะ ที่เห็นตรงหัวโต๊ะตรงนั้นนะคะ จะเป็นซุปเป็นซุปไข่ค่ะ ใส่สาหร่ายแล้วก็ใส่งาขาวค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะมีเพียงไม่กี่โต๊ะค่ะ แต่ร้านนะคะสะอาดค่ะ และเขาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับเด็กด้วยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์สำหรับเด็กค่ะ ก็หน้าตาน่ารักแบบนี้เลยค่ะ หลังจากทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ชมอีกครั้งค่ะ และเราก็ไปกดน้ำที่ตู้กดน้ำอัตโนมัตินะคะ ซึ่งน้ำวันนี้ที่เราดื่มก็คือน้ำเมลอนโซดาผสมไอศกรีมค่ะ ซึ่งรสชาติของน้ำนะคะ ก็ตามภาพเลยค่ะ เป็นน้ำเมลอน มีความเป็นรสไอศกรีมและโซดาค่ะ อร่อยค่ะ และก่อนกลับเข้าบ้านนะคะ เราก็ไปแวะซื้อพุดดิ้งไอศกรีมที่มินิสโตร์ค่ะ หน้าตาแบบนี้รสชาติอร่อยค่ะ และช้อนที่เขาให้มานะคะ ก็เหมาะเหลือเกินกับการกินคู่กับไอศกรีมแบบนี้ค่ะ รสชาติก็มันๆหอมๆ มีความกรอบของคาราเมลแครกเกอร์ค่ะ และวันที่สองของคลิปนี้นะคะ เราก็จะไปศาลเจ้า Hikawa ค่ะ ซึ่งการเดินทางวันนี้นะคะ เราจะไปด้วยรถไฟข้างบนค่ะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเย็นๆสบายๆค่ะ เวลาประมาณ สิบโมงนิดๆนะคะ และนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะคะ แต่เรามาลงสถานีที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินค่ะ เพื่อชมทัศนียภาพรอบข้างนะคะ เพราะเป็นครั้งแรกที่เรามาที่ศาลเจ้า Hikawa นี้นะคะ เราก็เลยอยากชมตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงศาลเจ้าเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากเดินน้อยๆนะคะ ก็สามารถไปลงสถานีถัดไปเพื่อมีความที่ใกล้ศาลเจ้ามากขึ้นค่ะ ระยะทางการเดินก็จะได้สั้นลงด้วยค่ะ แต่ถึงจะเดินไกลนะคะ เราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะ เพราะว่าอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นอากาศที่เย็นๆสบายๆค่ะ ด้วยอากาศที่ดีนะคะ แล้วบรรยากาศด้านข้างก็สวยงามค่ะ เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ เราก็เลยมีความเพลิดเพลินในการเดินเพื่อไปถึงศาลเจ้าค่ะ แม้จะระยะทางไกลนะคะ แต่เราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะ เหลืออีก เก้าร้อย เมตรนะคะ เราก็จะไปถึงศาลเจ้าแล้วค่ะ และตรงนี้ก็ใกล้จะถึงศาลเจ้าแล้วนะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายค่ะ มาขายของนะคะ แต่เรายังไม่ซื้ออะไรนะคะ เราจะแค่ดูๆไว้เฉยๆค่ะ แล้วก็มาร์กไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลเจ้าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วตอนกลับเราค่อยมาร้านที่เราหมายตาไว้นะคะ มาถึงบริเวณที่ใกล้ศาลเจ้าเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือรวมเครื่องรางของขลังค่ะ เขาจะทำพิธีให้สำหรับคนที่ซื้อเครื่องรางร้านเขาด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับไปตั้งที่ร้านค้าขายค่ะ ให้มีความร่ำรวย มีคนเข้าเยอะๆ หรือว่าไปตั้งไว้ที่บ้าน อารมณ์เหมือนเรือสำเภารับทรัพย์ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าที่เป็นแบบบ้านนี้รวยอย่างของบ้านเรานั่นเองค่ะ และร้านนี้น่าจะขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่าที่เราเห็นป้ายเหลืองๆเนี่ย ก็คือเป็นคนที่สั่งจองเอาแบบรุ่นนี้ค่ะ ซึ่งป้ายเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่ามีคนซื้อเยอะมากเช่นกันค่ะ ศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีกุศโลบายค่ะ คิดว่าเป็นกุศโลบายของศาลเจ้านะคะ นั่นก็คือซื้อเครื่องรางของขลังที่ศาลเจ้าไหน พอครบหนึ่งปีแล้วนะคะ เราต้องเอาเครื่องรางของขลังนั้นนะคะ กลับไปทิ้งที่ศาลเจ้านั้นค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นกุศโลบายของศาลเจ้านะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ไปเที่ยวที่ศาลเจ้าหนึ่งครั้งแล้ว กลับมาเที่ยวที่ศาลเจ้าอีกครั้งค่ะ ก่อนเข้าศาลเจ้านะคะ ก็ชำระล้างให้ตัวสะอาดค่ะ โดยการล้างมือนะคะ และก่อนเข้าประตูศาลเจ้าใหญ่ค่ะ ก็คำนับหนึ่งครั้งค่ะ เราเข้ามาในบริเวณศาลเจ้าแล้วนะคะ ซึ่งคนที่ไปสักการะศาลเจ้าเยอะมากค่ะ แต่เขาก็มีเป็นแถวที่ต่อกันอย่างชัดเจนนะคะ พอออกมาจากประตูใหญ่ศาลเจ้านะคะ ก็คำนับที่ประตูอีกหนึ่งครั้งค่ะ และนี่ก็คือที่ทิ้งเครื่องรางที่เราซื้อมาจากศาลเจ้านั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางขนาดเล็กนะคะ หรือว่าขนาดใหญ่ค่ะ เราก็นำกลับไปคืนที่ศาลเจ้านั้นนะคะ ซื้อที่ศาลเจ้าไหนพอครบหนึ่งปีค่ะ ก็กลับไปคืนที่ศาลเจ้านั้นค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาจะขายพริกค่ะ ที่มีส่วนผสมหลายๆอย่างนะคะ ลงไปในพริกค่ะ ระดับความเผ็ดของพริกนะคะ ก็คือจะแบบไม่เผ็ดเลยค่ะ มีแค่ความหอมของพริกกับเครื่องเทศเท่านั้น เผ็ดน้อยค่ะ รสชาติเผ็ดค่ะ เผ็ดมากนะคะ แล้วก็เผ็ดมากๆค่ะ แล้วก็มีอีกสองรสพิเศษนะคะ ก็คือรสพริกกระเทียมค่ะ และก็รสพริกที่ผสมยูสุค่ะ
せんえんですね。
ไปหาอะไรทานกันค่ะ เราก็มาทานมองจายากิกันอีกแล้วนะคะ และอาหารเย็นก่อนเข้าบ้านนะคะ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ